ดีครับหวัดดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านสู่ช่อง baanfai channel ครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ วันนี้มาเที่ยวที่เชียงรายจะถือโอกาสพาท่านนะครับ เที่ยวรอบเมืองนะครับ วันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางเทศบาลนครเชียงรายนะครับ ได้บริการ รถนำเที่ยวเพื่อรอบเมืองวันนี้นะครับ เดี๋ยวตามกันไปนะครับ
ครับ นั่งรถรางแอ่วเมืองเล่าขาน เก้า ตำนานนครเจียงไฮ้ ครับ ถือเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวของนครเชียงรายนะครับ ที่ได้จัด รถรางสำหรับ การชมสถานที่ต่างๆในนครเชียงรายนะครับ ซึ่ง ก็จะมีรถไว้คอยบริการสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่สนใจ อยากจะชมตัวเมือง อยากจะชมสถานที่ต่างๆในนครเชียงรายนะครับ ซึ่งก็จะมีรถบริการ จำนวนอยู่สองคันนะครับ ซึ่ง การให้บริการนั้นนะครับ ก็จะมีในภาคเช้า สอง รอบนะครับ โดยรอบแรกนั้นนะครับ ก็จะเริ่มในเวลา เก้านาฬิกา แล้วก็ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สำหรับรอบบ่ายนะครับ ก็จะมีในเวลา สิบสามนาฬิกา และในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะ ติดต่อประสานงานไปที่ นครเชียงรายได้นะครับ ซึ่งรถรางดังกล่าวนั้นนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ตามโครงการนั่งรถรางแอ่วเมืองเล่าขาน เก้า ตำนานนครเชียงรายนะครับ ซึ่งก็จะพาท่านไปตามสถานที่ต่างๆในนครเชียงรายนะครับ โดยสถานที่แห่งแรกนั้นนะครับ รถรางก็จะนำท่านนะครับ ไปกราบขอพรนะครับ ที่อนุสาวรีย์พ่อขุนเม็งรายมหาราชนะครับ ก็ตามกันไปเลยครับ
สำหรับจุดแรกนะครับที่เราได้มาเยี่ยมเยือนแห่งนี้ก็คือ อนุสาวรีย์ของพ่อขุนเม็งรายมหาราชนะครับ ซึ่งก็เป็นผู้สร้างเมืองเชียงรายนะครับ ซึ่งวันนี้ในเช้าวันนี้ครับก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับ ซึ่ง บริเวณดังกล่าวนะครับ ตั้งอยู่บริเวณห้าแยก ของจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่ง ตรงบริเวณนี้นะครับก็จะมี เส้นทางนะครับไปหลายๆพื้นที่ในจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามากราบไหว้สักการะและก็ขอพรนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวทุกท่านที่มาเยี่ยมจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามา กราบขอพรที่อนุสาวรีย์พ่อขุนเม็งรายนะครับ บริเวณดังกล่าวในอนุสาวรีย์ของ พ่อขุนนั้นนะครับ ก็มีการตกแต่งในพื้นที่อย่างสวยงามนะครับ ในบริเวณดังกล่าวก็จะมี รูปปั้นช้างนะครับ รูปปั้นม้า รูปปั้นไก่นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ผู้คนนำมาถวายนะครับ ในบริเวณอนุสาวรีย์แห่งนี้นะครับ ซึ่งด้านหลังก็ประดับประดาด้วยตุงนะครับ ซึ่งก็เป็น ฝีไม้ลายมือการออกแบบของ อาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ซึ่งก็บริเวณดังกล่าวก็มีความสวยงามนะครับ
ครับสำหรับจุดที่สองนะครับที่จะพาท่านไปเที่ยวในวันนี้นะครับก็คือวัดพระสิงห์นะครับ ซึ่งก็ถือเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีนะครับซึ่งก็เป็นวัดเก่าแก่ของ นครเชียงรายนะครับซึ่งก็ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงรายครับตามกันไปเลยครับ
สำหรับจุดที่สองนะครับที่ พาเรามาเที่ยวในเมืองเชียงรายวันนี้นะครับ ก็เป็นวัดพระสิงห์นะครับ ซึ่งวัดพระสิงห์แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับ ซึ่งก็การก่อสร้าง ด้วยศิลปะล้านนานะครับ ซึ่งก็มีความงดงามและสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งในบริเวณดังกล่าวนะครับ ก็จะมีศาสนสถานนะครับ ที่มีรูปลักษณ์ มีความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งบริเวณดังกล่าวนะครับ ก็มีการตกแต่งนะครับ ในสไตล์ล้านนานะครับ โดยเฉพาะตัวพระวิหาร นะครับหลังนี้นะครับก็มีความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ การก่อสร้างนะครับเป็นศิลปะล้านนาทางเหนือของเรานะครับ ครับก็ตามกันไปครับ ภายในพระอุโบสถนะครับ ก็ประดิษฐาน เป็นพระพุทธสีหิงค์นะครับ ก็เป็นศิลปะล้านนานะครับ ก็จะมีความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ หากท่านมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ถือโอกาสมากราบนมัสการขอพรนะครับ ที่วัดพระสิงห์ของเรานะครับ สำหรับตัวพระอุโบสถวัดพระสิงห์นะครับ ถือว่า มีรูปลักษณ์ที่สวยงามเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งพระอุโบสถดังกล่าวนะครับ ก็สร้าง ด้วยศิลปะล้านนาในสมัยเชียงแสนนะครับ ก็มีความงดงามเป็นอย่างมากนะครับ การออกแบบและการตกแต่งนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของล้านนานะครับ ซึ่งก็ก่อสร้างมายาวนานพอสมควรนะครับ ซึ่งในบริเวณวัดดังกล่าวนะครับ ก็จะมีสิ่งก่อสร้างต่างๆหลายอย่างนะครับ ซึ่งท่านก็สามารถที่จะมาเที่ยวชมได้นะครับ โดย รถรางของเทศบาลนครเชียงรายก็จะพาท่านมาชมตามสถานที่ต่างๆนะครับ
ครับสำหรับจุดที่สามนะครับที่รถรางนะครับ อาจจะพาเรามานำเที่ยวนั้นนะครับ ก็คือวัด พระแก้วหรือวัดป่าเฮียะนะครับซึ่งก็ถือว่า วัดแห่งนี้นะครับเป็นต้นตำนานการค้นพบ พระแก้วมรกตนะครับซึ่งก็ การค้นพบดังกล่าวนั้นนะครับก็จะพบที่พระเจดีย์ที่อยู่ด้านหลังพระอุโบสถนะครับซึ่งวัดแห่งนี้นั้นนะครับถือว่ามีความสำคัญของ ชาวเชียงรายเป็นอย่างมากนะครับเราก็มาชมบรรยากาศกันเลยนะครับ ครับสำหรับจุดที่สามนะครับที่รถราง พาเที่ยวมาในวันนี้นะครับก็คือวัดพระแก้วนะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้นะครับก็คือจุดที่ค้นพบพระแก้วมรกตนะครับ หรือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนะครับ ซึ่งถูกค้นพบที่พระเจดีย์ที่อยู่ด้านหลังพระอุโบสถแห่งนี้นะครับ ปัจจุบันก็อยู่ที่กรุงเทพมหานครครับ
เจดีย์แห่งนี้ก็คือเจดีย์ที่ถูกค้นพบนะครับพระแก้วมรกตนะครับที่ ฟ้าผ่าลงเจดีย์แห่งนี้นะครับแล้วก็มีการค้นพบพระแก้วมรกตนะครับ ซึ่ง ตัวพระเจดีย์นั้นจะตั้งอยู่ด้านหลังพระอุโบสถนะครับ ครับสำหรับบริเวณดังกล่าวนอกจากจะเป็นที่ตั้งของพระเจดีย์แล้วนะครับก็ยังมี ที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์นะครับโฮงหลวงแสงแก้วนะครับ ซึ่งก่อสร้าง ด้วยอาคารไม้นะครับแล้วก็เป็น ศิลปะล้านนานะครับซึ่งภายในก็เป็นที่ แสดงนะครับโบราณสถานโบราณวัตถุนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับศิลปะที่เกี่ยวข้องกับล้านนาและที่สำคัญนะครับ โฮงหลวงแสงแก้วนั้นจะเป็นพิพิธภัณฑ์แสดงพระพุทธรูปนะครับซึ่งก็ตั้งโชว์ไว้ในอาคารนะครับก็ตามกันไปครับ ภายในของพิพิธภัณฑ์โฮงหลวงแสงแก้วนะครับก็ จัดแสดงสิ่งของที่มีค่านะครับเกี่ยวข้อง กับทางด้านล้านนาประวัติความเป็นมาของจังหวัดเชียงรายของเรานะครับ ก็ภายในแสดงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะ พระพุทธรูปนะครับเครื่องใช้สิ่งของโบราณต่างๆครับ นี่ก็เป็นพวกเครื่องเงินต่างๆนะครับ ครับสำหรับด้านบนก็จะเป็นที่แสดง เกี่ยวกับพระพุทธรูปต่างๆนะครับที่ มีในอยู่ในวัดแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระพุทธรูปที่ ก่อสร้างด้วยศิลปะของ เชียงแสนนะครับซึ่งก็มีความ สวยงามเป็นอย่างมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณของพิพิธภัณฑ์โฮงหลวงแสงแก้วนะครับซึ่งจะเป็นจุดที่สามนะครับที่เรา พาท่านนะครับมาท่องเที่ยวรอบเมืองเชียงรายในวันนี้นะครับ ครับสำหรับจุดที่สี่นะครับที่เราจะพาท่านมาเที่ยววันนี้นะครับก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ทางทหารนะครับก็ มีชื่อเป็นทางการ พิพิธภัณฑ์ทหารนะครับมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดนะครับซึ่ง จุดดังกล่าวนะครับก็จะเป็นที่พักของจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาท่านเข้าไปชมด้านในว่ามีการแสดงอะไรบ้างภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับ ครับภายในพิพิธภัณฑ์ก็จะจัดแสดงนะครับสิ่งของเครื่องใช้ของท่านจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับซึ่งก็ด้านล่างนี้ก็จะมีห้องรับแขกนะครับ แล้วก็พวกของใช้ต่างๆที่ใช้ในสมัยของท่านนะครับ ครับมุมนี้ก็จะเป็นมุมแสดงภาพ ประวัติ ต่างๆเกี่ยวกับการทำงานของท่านในพื้นที่ของจังหวัดเชียงราย ครับเดี๋ยวเราก็พาท่านไปชมในส่วนที่ต่างๆ ของภายในอาคารนะครับซึ่งก็สำหรับด้านบนแล้วนะครับ ก็จะมีหลายห้องนะครับ สำหรับห้องนี้ก็จะน่าจะเป็นห้องทำงานของท่านนะครับก็จะมี อุปกรณ์การสื่อสารนะครับแล้วก็โต๊ะที่ทำงานนะครับโทรศัพท์ ครับแล้วก็เตาผิงครับ ครับห้องนี้ก็จะเป็นห้อง ที่แสดง ภาพต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับกับท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม นะครับซึ่งอดีต ครั้งหนึ่งนะครับท่านได้ใช้สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นที่ พักอยู่ที่นี่นะครับ ใครที่มาเที่ยวเชียงรายแล้วนะครับก็อย่าลืมมาเยี่ยมเยือนนะครับ พิพิธภัณฑ์ทางทหารนะครับบ้านพักจอมพลป.นะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องวิดีทัศน์นะครับ เป็นห้องที่แสดงเกียรติประวัติและผลงานของท่านนะครับ แล้วก็มี เครื่องฉายวิดีโอนะครับเพื่อให้เราได้รับชมนะครับประวัติความเป็นมาของ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับแล้วก็ บริเวณโดยรอบของสถานที่แห่งนี้นะครับ ครับสำหรับจุดที่ห้าที่เราพาท่านมาเยี่ยมชมวันนี้ก็เป็นวัดพระธาตุดอยจอมทองนะครับซึ่งเป็นวัดพระธาตุที่ตั้งอยู่บน ดอยหรือว่าภูเขาเตี้ยๆนะครับซึ่งในวัดแห่งนี้นะครับก็เป็นที่ตั้งของสะดือเมืองนะครับ สำหรับจุดสุดท้ายที่พาท่านมาเยี่ยมชมเมืองเชียงรายวันนี้นะครับก็จะเป็นที่ตั้งของสะดือเมืองเชียงรายหรือเสาหลักเมืองเชียงรายนะครับ ซึ่งบริเวณ สะดือเมืองเชียงรายนั้นนะครับตั้งอยู่บน ดอยจอมทองนะครับซึ่งเป็นดอยหรือว่าม่อนเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางเมืองเชียงรายนะครับ ซึ่งสะดือเมืองแห่งนี้นะครับก็ตั้งอยู่ในบริเวณ วัดนะครับซึ่งเราเรียกว่าวัดพระธาตุจอมทองนะครับ ครับถ้าหากมีโอกาสมาเที่ยวเชียงรายนะครับท่านสามารถที่ใช้บริการรถรางนำเที่ยวของเทศบาลนครเชียงรายนะครับซึ่งก็จะพาท่าน เยี่ยมชมสถานที่ต่างๆใน จังหวัดเชียงรายของเรานะครับครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับที่ช่อง baanfai channel นะครับ ขอบพระคุณมากครับ